สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยและเพื่อน Official ครับผม
อืม
วันนี้เราเรียนอยู่ณสถานที่นะครับผมอ่าสี่แยกไฟแดง
โอ้ฝนตกยาก เออ
อ่าของ เดี๋ยวขี่รถไปกันครับ
คิดว่าพี่อีกหยังบ่ฮู้ก็บอกเขาไปตัว บ่ฮู้สถานที่เวลาอยู่ไสก็บอกเขาไปตัว
เออ
ใจพ่อบอกกันว่าเอ้า
อยู่ แม่น
บอกให้ก็ได้
ครับ
สถานที่แห่งนี้คือสี่แยกไฟแดง
ครับ
สี่แยกไฟแดงแห่งนี้คืออำเภอศรีมหาโพธิ์
ครับ
จังหวัด
มึงบ่เห็นป้ายติน่ะป้ายบักใหญ่
ฉะเชิงเทรา
ปลาจีน
แม่นบ่
เอ้า
โอ้
โอ้
นะครับผมมาฮอดแล้ว
กลางเสีย
ทีมงานเท่ากับมาฮอดแล้วครับผม
โอ้บรรยากาศนอนป่ายางคือดีสิพี่
โอ้ย
ปลาอยู่ข้าวเป็นปลายางพอ
ป่าอยู่ค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆ
ลมไงทวนทวน
บอกกินข้าวกิน
บ่คือไปแห้งนะ
เราก็ฝ่าวเราคลิปคือกันเนาะ
นี่แหละครับ
แต่ว่าเราคลิปหาแล้วเด้อน่ะ
เอาตั้งไงล่ะ
โอ้น้ำเพิ่นบ่ได้ดอก
บอกน้ำไผบ่ได้พี่เงาะ
โอ้น้ำลูกไส้อิหยังก็พอ
ไม่จริงแล้วโอ้ยคุณน่ะเขาแต่ยังเขาไทยยังอ่ะ เขาแตกบึ้นๆอยู่นะ
ก็พอยังวะ
ก็พอหู อย่าจอดไก่นะ ตามน่ะ ไปไป หาทางกิน
มาฮอดจอดถึงครับ
รับเครื่องให้หลอกคนเด้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่นะครับพี่น้องครับผมหนางานผมมื้อนี้ เขาจะเฮ็ดหยังกัน ไม่รู้ เขาจะเฮ็ดหยังกัน โอ้
เป็นหยังเป็นหยัง
รถบัสมี พยากรมีเดี๋ยวรถ
โอ้
แต่ว่า ที่แล้วแล้วไม่ออก เสียค่าน้ำมันรถไถรถไถ
เออ เวทีจอดเต็มนี่เบิด
บ่ได้ดอกป้าโก้ใจขาด กับธนดลใจขาด เออ
ใจขาดเลยเนี่ย
ผมใจรถอาจารย์นักดนตรีครับ
ถ้าจอดี เขาถ้าจอดีออกล้างไปที่ป้าโก้กับธนดลเออรถโรงพยาบาลเลย
ผมสุดท้ายมูอยู่แล้ว
เออ
โอ้
ใจขาด
เด็ดขาดเลยเหรอ
ใจขาดเลย
พอเวทีต้องออกก่อน
ไม่ไม่ที่แล้วต้องได้ออกที่หลัง
ตั้งรถบัสที่ได้ออก เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปที่บกขวางกันยังซากับมูแล้วพี่น้อง
<laughs> โอ้
เป็นอันว่าไปจอดเดินครับ
บ่ได้มีเปรย์ได้เปรียบแล้วมึง
พยศ
ว้าว
โอ๊ย
เอาละ
มันเอิ้นซื่อๆเอิ้นบ่มีเหตุผลนี่หยัง
เฮ้ยเฮ้ยเราขาวน่ะเก็บดีๆแน่น่ะ
ใช่ล่ะ
เราขาวในกระเป๋าน่ะ
เอาเปียกว่าว่า
ยืนหนึ่งแม่นเขา
เออเออ
ยืนเมา
เออ
ก็คง
เออ
มันอาย
เออ
ยกยกมายก
เออ
มือเจ้าผู้เข็น
เอาเอาเอาแบบฟิวฟิวแบบไม่ติงมีเบา
โอ้นี่จะเกิดมาในชีวิตนี่เราบ่เคยคุยเบาทางไหน
หัวมัน
เตี้ย
โอ้สถานที่แบบว่า อาหารการกินเยอะแยะมากมาย
โอ้อยู่อยู่คารีสอร์ท
ถ้าปวดขี้ก็เดินไปอีกประมาณสองร้อยเมตรมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้
คือว่า
โอ้บ่อยากดอกกลางคืนนี่
เขาป้าอยู่คานี่แหละ
เป็นปุ๋ยเลย
เอออันนี้มันกลางคืนเขาจังว่ากัน
เอามียศ
ฮะ
เว้าให้ยายไล่ฟังเนี่ยมื้อเช้านี่
ไปยัง
เนี่ย
เจ้าเจอแจ็คพอต
มือเศร้าผู้ใด ผู้เศร้าผู้ใดไปขี่ใส่ข้างรถข่อยคันเอาข่อยย่างปิดประตูรถข่อยเหยียบขี่ขึ้นรถอ่ะ
โอ้ย บอกก็บอกเมื่อคืนนี่บ่ว่าบ่ทันได้ขี่อยู่
เออ
ยายไล่ขนาดเต้นนะ
โอ้ยไปขี่อยู่สหกรณ์
เต้นตั้งอ้อมรถอยู่เอ้บ่หยุด
เต้นตั้งอ้อมรถแม่รถข่อย
อย่าว่า
เหยียบขี่แม่
ข่อยย่างมาปิดประตูขึ้นรถซื้อข่อยเหยียบขี่เนี่ยเอา
ไปปิดประตูเหยียบขี่แม่
ผู้ใดคือจังไรแท้
นอแตะเงือดว่ามีอะไร
โอ้ยเงือดแล้วเนาะ
รถข่อยจอดอยู่กลางวงสำเร็จมันวะ เทิงเต้นอ้อม
บ่ปลามันปลาหยังเบิดคือบ่ไปขี่
ใช่เห็นว่ามัน
อ๋อ
เหยียบขี่ขึ้นรถบ่หยุดถอดถอดเกิบทิ่มใส่คู
ขี่ได้เป็นรถบัส
บ่เดี๋ยวได้ใช้เกือบผู้ไม่ได้นี่ไหม
ไม้ดินี่
จะเหยียบขี่นี่น่ะ
ทีนี้อ่ะ
แม่น
อี
ขี่กลางรถเลยอ่ะ
กูบอกมึงแล้ว
ไปหยัง
ไปขี่ไกลๆ
ได้เงิน ที่ได้เงินเ
<laughs>
ทะเบียนรถเออ
ชื่อผม ได้เงิน
คนเหยียบขี่ได้เงินได้พอ
พอเอามาข่อยเหยียบแล้วแม่สัน
มึงอยากได้เงินบ่
มันเห็นขี่อยากขี่
อยากได้
เหยียบเดี๋ยวบ่บ่ได้หลายกินแห่งได้หลาย ไปเลย
บ่แม่น
ขี่งัวกินอยู่ขี่งัวกินอยู่เนาะ
ฝันเฮ็ดขี่ได้เสียเงินแล้วบ่หยุด
อ้าว
เอา
อย่างเยอะ
ตาม มาแล้วเว้ย ตามมามืดนั่นน่ะ
ไป มือวานมันบ่ใส่เกือบมือมันบ่เอาตามา
ไม่ได้หาภาพบ่ใส่เกือบบ้านก็ส่งมาให้
ที่ พาเกือบไปนะ
เออ
บ้านนี่
ข้าไปสึกเกิดใหม่
บ้านนี่บอกมันบ่ต้องนุ่งส่งยางไทย
โอ้บ่ว่าแต่หาพันแล้วมึงเอ้ยเป็นแสน
โอ้ป้ากูให้เล่นบ่
แสนสาหัส
โอ้
ไปนอนซะไปเอื่อยไป
เออไปนอนไป
ตามมามืดกับไปนอนไป
เออไป
บ่มีเสียงเลยลูก
เออมันติดร้องเพลงเพี้ยนเลย
จะเล่นน้ำทะเลคือเขาที่ล่ะ
ตัวพี่ไปอยู่ไหน
เล่นน้ำทะเลคือเขาเล่น
<laughs>
รู้ไหม
น้ำทะเลน้ำเขา
จนนั่งเปลี่ยนเพลงไหม
เงียบเลย
โอ้โห
คลิปนี้
โอ้ มาหาแต่ละสีลงขั้ว โอ้รถรถสีเก่าแก่พุ่น
พอแหลม
เออพอแหลม
พอแหลม
เราเป็นเถ้าแก่ป่ามันนะเนี่ย เราจะมาสำรวจเราไม่ให้ใครเข้าสวนเรานะ
บ่แม่นปวดขี่ว่าแจ็คไปหาขี่ว่าจังนี่
เดี๋ยวไปหูแล้วเด้อ
เออ
ไปไปสิกระซิบบอกเจ้า วันแล้วเราจะขี่ว่าเราจะขี่ตรงไหนวะทางรถประยุทธ์
ว้า เราเข้าป่าอยู่
เออเห็นว่าจมไปบูบาปแล้ว
ว่าจะเป็นเรา
แปลก
เอ้า ที่คือหลายอยู่เขาคือ
นั่นแหละ
ครับตั้งไว้ที่หันหน้าไปทางพี่ครับพี่น้อง
ทางไหน
ก็เสียวดากมาทางพี่ พี่เด้เต้นเข้าสิอยู่ในสนามหญ้าอยู่เลย
แมน
สถานที่ก็
คนจัดงาน
นี่ครับพี่น้องครับ แม่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมบรรยากาศหน้างานของมื้อนี้ครับ